สวัสดีครับนักเรียนวันนี้บทที่สองนะครับเป็นการทบทวนบทที่สองเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่หนึ่งของบทที่สองนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับการเรียงลำดับเศษส่วนนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรามาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนสมมติครูมีเศษส่วนอยู่สองเศษส่วนข้อที่หนึ่ง นะ ข้อที่หนึ่งนะครับครูมีเศษส่วนอยู่สองเศษส่วนเช่น สอง สองส่วน ห้า กับ สามส่วนเจ็ด และถามว่าสองเศษส่วนนี้อันไหนมากกว่าน้อยกว่าหรือสองเศษส่วนนี้เท่ากันนั่นคือการเปรียบเทียบนะครับโดยวันนี้ครูจะสอนการเปรียบเทียบโดยการคูณไขว้ นะครับเราเรียนมาแล้วอันนี้เป็นการทบทวนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจเรามาดูวิธีทำครับ ง่ายครับ เรามาดูวิธีทำ ครูมีเศษส่วนอยู่สองเศษส่วนโจทย์กำหนดมาให้สองส่วนห้ากับสามส่วนเจ็ดเพราะฉะนั้น สองส่วนห้ากับอะไรครับครูใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะเพื่อที่จะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ สามส่วนเจ็ด การคูณไขว้คือคูณแบบไหนครับ คูณไขว้คูณแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูนะการคูณไขว้คือคือ ครูเริ่มจากเลขห้า ไปทางนู้นครับนี่ห้าไปหาสาม เพราะฉะนั้นฝั่งด้านสาม เมื่อห้ามาทางนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามคูณกับห้า ใช่ไหมครับและอีกตัวหนึ่งคือเจ็ดครับ ไขว้ไปทางนู้นเพราะฉะนั้น พอเจ็ดไปทางซ้ายฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นเท่าไหร่ครับเป็น สองคูณกับเจ็ดและเครื่องหมายสัญลักษณ์นี่ก็ยังอยู่ตรงกลางอยู่ใช่ไหมครับคราวนี้พอเราคูณไขว้เสร็จ คูณไขว้เสร็จจะไม่เป็นเศษส่วนแล้วมันจะเป็นจำนวนบวกคูณกับจำนวน สี่เหลี่ยมยังอยู่เหมือนเดิมนะ สามคูณห้าฝั่งนี้สามคูณห้าได้สิบห้าเราคูณได้ สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับได้สิบสี่คราวนี้ครูก็จะมีตัวเลขอยู่สองจำนวนคือสิบสี่กับสิบห้าแล้วให้เราใส่เครื่องหมาย เปรียบเทียบเครื่องหมายเปรียบเทียบมีอะไรบ้างครับเครื่องหมายเปรียบเทียบหนึ่ง มากกว่า น้อยกว่าแล้วก็เท่ากับนี่มีอยู่สามเครื่องหมายเราจะเอาเครื่องหมายอันไหนใส่ในสี่เหลี่ยมเราก็ไปดูว่าสิบห้ากับสิบสี่อะไรมากกว่าใช่ไหมครับสิบห้ามากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าสิบห้ามากกว่าคำตอบครูก็ต้องใส่ตัวนี้ นะครับมันจะอ้าไปทางเลขที่มากเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ครูใส่ เครื่องหมายแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาครูจะเขียนคำตอบครูก็เอาเศษส่วนมาครับคือสองส่วนห้าและใส่เครื่องหมายเหมือนที่เราเขียนเมื่อกี้ครับมากกว่าเท่าไหร่ครับสามส่วนเจ็ดเสร็จหนึ่งข้ออันนี้คือการเปรียบเทียบเศษส่วนไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองครับเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองครูทำตรงนี้เลยนะจะได้ง่ายข้อที่สองถ้าครูมีเศษส่วนอยู่สองเศษส่วนคือห้าส่วนสิบเอ็ดกับสี่ส่วนเก้าให้เปรียบเทียบสองเศษส่วนวิธีทำเหมือนข้อแรกเมื่อกี้เลยอ่ะเราลองมาเลยครับวิธีทำห้าส่วนสิบเอ็ดสี่เหลี่ยมรอใส่เครื่องหมายเป็นคำตอบนะครับสี่ส่วนเก้าเสร็จแล้วทำไงครับคูณไขว้ครับก่อนคูณไขว้ครูใส่สี่เหลี่ยมก่อนก็ได้อะจะได้รู้คูณไขว้เอาอะไรไปก่อนครับเอาสิบเอ็ดเอาด้านล่างนี่ครับไปทางนู้นครับไปทางโน้นเมื่อสิบเอ็ดไปทางนู้นไปเจอกับอะไรครับไปเจอกับสี่เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นสี่คูณสิบเอ็ดต่อไปเก้าครับไปทางนู้นครับนี่พอเก้าไปทางนู้นจะไปเจออะไรครับเจอห้าเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นห้าคูณเก้าจากนั้นเราก็ไปดูสูตรคูณครูใส่สี่เหลี่ยมก่อนสูตรคูณครับสี่คูณสิบเอ็ดได้สี่สิบสี่ ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้าระหว่างสี่สิบห้ากับสี่สิบสี่อะไรมากกว่าครับสี่สิบห้ามากกว่าสี่สิบห้ามากกว่าเพราะฉะนั้นคำตอบคือใส่เครื่องหมายนี่ใช่ไหมครับอันแหลมแหลมจะไปหาตัวน้อยอันที่อ้าจะไปหาเลขมากนะครับเพราะฉะนั้นครูตอบได้เลยตอบเขียนเศษส่วนมาครับโจทย์กำหนดมาให้ห้าส่วนสิบเอ็ดกับอะไรครับกับสี่ส่วนเก้าคำตอบอยู่ไหนนี่ไงครับคำตอบอยู่นี่ครับใส่เครื่องหมายตามเลยเสร็จสองข้อง่ายๆทำได้นะนี่คือเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการหาโดยการคูณไขว้นะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการคูณไขว้ครูจะไปอีกเรื่องหนึ่งครับคือการเรียงลำดับเศษส่วนเรียงลำดับจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยโดยการหาคอรนออันนี้สำคัญเพราะเราเรียนมาแล้วในอาทิตย์ที่แล้วการหาคอรนอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะมาใช้เนื้อหาที่แล้วมาใช้กับการเรียงลำดับเศษส่วนนะครับตัวอย่างเช่นถ้าครูให้เรียงลำดับ เรียง ลำดับ จาก น้อยไปหา มากของ มีอะไรบ้างครับ มี สองส่วนสาม มีห้าส่วนหก มีหนึ่งส่วนสี่นี่เขาให้เราเรียงลำดับว่าอันไหนน้อย อันไหนมากเรียงจากน้อยไปหามากนะครับซึ่ง การเรียงลำดับสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องทำส่วนให้มันเท่า ทำยังไงต้องไปหาคอรนอเพราะฉะนั้นวิธีทำ ดูนะครูจะเขียน ให้เป็นลำดับขั้นตอนเลยหนึ่งคือเราต้องหา หาอะไรครับหาคอรนอ ของอะไรครับของตัวส่วนตัวส่วนมีอะไรบ้างครับมีสามมีหกแล้วก็มีสี่ ให้ดีนะเราต้องไปหาคอรนอก่อน คอรนอเราก็ต้องไปแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบแบบไหนจำได้ไหมครับแยกตัวประกอบครูเขียน ตรงนี้นะ แยกตัวประกอบ ตรง ตรงนี้เลยก็ได้สาม สาม สามมันก็จะเท่ากับสามเนาะหกจะเท่ากับสองคูณสาม สี่จะเท่ากับสองคูณสองจากนั้นครูก็วงกลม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 สามเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขียนใหม่ครับสามจะเท่ากับ สาม หกจะเท่ากับ สองคูณสาม สี่จะเท่ากับสองคูณ สอง ทำไงก่อน จับคู่ใช่ไหมครับหาคอรนอจับคู่ทั้งสามตัวก่อน สามตัวมีไหมไม่มีถ้าไม่มีจับยังไงครับจับสองตัวต่อมีไหมครับมีมีสอง กับมี สามแล้วก็ตัวสุดท้ายคือเลขสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อนี้ คอรนอ คือ คืออะไรครับคือสองคูณสามคูณสอง สองคูณสามได้หก หกคูณสองได้สิบสองอันนี้คือคอรนอนี่เราได้คอรนอแล้วครับ นี่คอรนอนะ หาคอรนอเพื่ออะไรครับหาคอรนอเพื่อที่เราจะไปเปลี่ยน เปลี่ยนตัวสามตัวนี้เปลี่ยนตัวหกตัวนี้เปลี่ยนตัวสี่ตัวนี้ให้มันเท่ากับคอรนอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเปลี่ยนก่อนก่อนที่เราจะไปเรียงลำดับหาคอรนอเสร็จเราจะต้องมาเปลี่ยนสาม หกแล้วก็สี่ตัวที่เป็นตัวส่วนให้เท่ากับสิบสองดูนะครับ ครูก็มาเปลี่ยน สองส่วนสามอ่ะนะครับเดี๋ยวครูมาเปลี่ยน เปลี่ยนยังไง ตัวแรก สองส่วนสามตัวที่สองคือห้า ส่วนหกตัวที่สามคือหนึ่งส่วนสี่ครูมีเศษส่วนอยู่สามเศษส่วนตามตรงนี้นะตามนี้นะตามนี้นะ เศษส่วนนี้นะครับตามนี้นะ ครูมาเขียนใหม่ สองส่วนสาม ห้าส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนสี่ ครูจะต้องเอาไปคูณ เอามาคูณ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 คูณกับเลขอะไรคูณกับเลขอะไรดูให้ดีนะคูณกับเลขอะไรเศษส่วนตัวนี้คูณกับอะไรที่จะต้องได้เศษส่วนและตัวล่างตัวนี้เป็นสิบสอง สิบสองนี่มาจากไหนครับมาจากคอรนอ โอเคเนาะเหมือนกันตรงนี้ครูต้องคูณกับเท่าไหร่แล้วตัวส่วนตัวนี้ต้องได้สิบสอง ช้าๆนะครับ คูณกับเศษส่วนอะไรเอ่ยที่ตัวล่างตัวนี้จะต้องเท่ากับสิบสอง มาดูทีละตัว มาดูตัวแรกครับ มาดูตัวแรก สาม สามคูณอะไรได้สิบสองครับ สามคูณสี่นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครูก็เติมสี่เพราะอยากจะให้มันได้สิบสอง สี่อยู่ข้างล่างข้างบนก็ต้องคูณกับสี่ด้วยครับสองคูณสี่ได้แปดนี่ครูได้หนึ่งเศษส่วนใหม่ โอเคเนาะต่อไปมาดูห้าส่วนหก หกคูณอะไรได้สิบสอง หกคูณสองได้สิบสองข้างบนครูก็ต้องคูณกับสองด้วยเพราะฉะนั้น สองคูณห้าได้สิบต่อไป หนึ่งส่วนสี่ สี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่คูณสามข้างบนก็ต้องคูณสามด้วย สามคูณหนึ่งได้สามเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูได้เศษส่วนใหม่มาแล้วเป็นแปดส่วนสิบสอง สิบส่วนสิบสอง สามส่วนสิบสอง จากสองส่วนสาม เศษส่วนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เศษส่วนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เศษส่วนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นครูก็สามารถเรียงลำดับจากน้อยไปหามากตัวไหนน้อยที่สุดครับ ตัวน้อยที่สุดก็เป็นสามตัวต่อมาคือแปดตัวต่อมาคือ สิบอันนี้เป็นลำดับที่หนึ่ง อันนี้เป็นลำดับที่สองอันนี้เป็นลำดับที่สามถ้าเราเรียงจากน้อยไปหามากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนคำตอบ เขียนคำตอบนะ คำตอบนะครับ ตอบถ้าเรียงจากน้อยไปหามากเอาตัวไหนก่อนตัวนี้ตัวนี้ซึ่งเลขหนึ่งตัวนี้คือตัวที่น้อยที่สุดคือสามส่วนสิบสองแต่เวลาเราเขียนคำตอบเราจะต้องไปเอาเศษส่วนเดิมคือเศษหนึ่งส่วนสี่ตัวต่อมาคือเศษสองส่วนสามตัวต่อมาคือเศษห้าส่วนหก เนาะยากหน่อยพยายามทำความเข้าใจ นะครับเนาะ อธิบายข้อเดียวได้ไหม ได้นะ น่าจะได้เป็นการทบทวนครับ ครูมีใบงานอยู่สองใบงานนะครับ ใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่หนึ่ง การเปรียบเทียบเศษส่วน เราก็ทำเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ทำเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้โดยการ คูณไขว้เนาะ คูณไขว้นะ นี่เขาบอกมาแล้วเนาะ โดยการคูณไขว้ นะครับ ก็ วิธีทำ สองส่วนสาม สี่เหลี่ยม สามส่วนห้า อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ ทางนี้ก็จะเป็นสามคูณสาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสองคูณห้า อันนี้ก็จะเป็น ครูเขียนตัวใหญ่หน่อยนะ มันอาจจะไม่พอ เก้ากับ สิบอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็น แบบนี้ เนาะ ใบงานที่หนึ่งมีแปดข้อ และใบงานที่สอง ใบงานที่สอง เราจะต้องไปหาคอรนอก่อน หาข้างๆนะครับ หาคอรนอข้างๆเนาะ อย่างข้อที่หนึ่ง พอเราหาคอรนอข้อที่หนึ่งนี่ คอรนอมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบสอง อันเนี้ยนะ คอรนอมันจะเท่ากับสิบสอง เวลาทำ เวลาทำ ทำข้างๆนะครับ ทำข้างๆ แล้วเอาคำตอบมาเขียนในนี้ แต่ต้องมีวิธีทำให้ครูนะครับ วิธีทำดูจากไหน ดูจากนี่ครับ นี่วิธีทำนะ วิธีทำดูจากนี่ได้เลยนะครับ นี่ดูแบบนี้นะครับ วิธีทำเนาะ แต่เวลาเขียนตรงนี้ เขียนเฉพาะคำตอบมาให้ครูนะครับ ถ้าด้านหน้าไม่พอพลิกด้านหลังของใบงานนะครับ ทำด้านหลังนะครับ มีจะจากเรียงลำดับจากน้อยไปหามากกับเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ ทั้งหมดมีสิบข้อนะครับ เรียงลำดับสิบข้อกับ การเปรียบเทียบอีกแปดข้อ สิบแปดข้อ ครูให้เวลาวันนี้กับวันพรุ่งนี้สองวันในการทำใบงานนะครับ และยังไม่ต้องส่งนะครับ สำหรับวันนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ